มื้อนี้สิมาปิ้งอัน ห่อส้มยังบ่แม่น โอ้ <laughs> บ่แม่นห่อส้มไส้กรอกนึกว่าห่อส้ม เป็นตาแซ่บเป็นตาหยำเนาะพี่น้อง คิดอยาก คิดอยากแต่เช้าแต่เช้าพี่น้อง โอ้ย ปิ้งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือสิแซ่บ คือจะว่าหอมเลยได้ มาแต่ยืนเว้านำหมู่ โอ้ย ไหม้หมดเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดช่วยนางแหน่ อื้อ เอาขี้เถ้าใส่ก่อนพี่น้อง ขี้เถ้าโรยอั่น ปกหน้าเพิ่นไว้ก่อนแรงโพด มาแต่ยืนเว้านำหมู่เขาเจ้า อือ มือนางก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ยืนเว้านำพวกพี่น้องพี่น้อง แนมลงลุ่มเพราะว่าไหม้ลวกๆไฟก็ได้ โอ้ อื้อฮือ ส่ำจูดบั้งไฟ ย่อออกย่อเข้าส่ำกันพี่น้อง ปิ้งใบข้าวเหนียวร้อนร้อนหั้นนะ คิดว่าจั่งซั้นดอก คิดอยากแต่เช้าแต่เช้า บ่คือหมู่ดอกนางน่ะพี่น้อง อยากว่าซั้นล่ะ อยากตามประสา คิดอยากปานใดก็เอา เอาแบบนั้นเนาะพี่น้อง โอ้โฮ เอาออกอีก ถ้ามันมีแต่ไขมันถ้าบัดนี้ ฮึ สิบ่สุกบ่บัดนี้นะ อือ ใหญ่ไวเนาะ เออ อุยลุยๆขึ้น
มันคือบ่เอาเมียมันให้มัน
จักสิตามหลังทางใดเดะ อ๊าด ไฟไหม้กระบองอันของนางพี่น้อง มาแต่ว่าอีกเลย นาตาลีว่าคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง ย่อออกย่อเข้าส่ำกัน ลืมเอาไม้เสียบแล้วก็วางลงมันจั่งบ่หล่นลงรูอันนี้เนาะ มันจั่งสิบ่หล่น นึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อนตั้งเทอเลอท่าอยู่ล่ะพี่น้อง อ๊า ดำเลย ว่าสิไปบ่ายไปมันกินขึ้นยางร้อนร้อนนั่นล่ะ โอ๊ย ลุกมามาอีกแล้วไฟนั่น ไฟลัดวงจรกับอันไส้กรอกพี่น้อง เขาว่าห่อใส่ใบตอง ห่อบ่ทันแล้วมันนั่น ครึ่งทางเลย อื้อฮือ เขาผัดเอาหยังเอามายัดใส่พี่น้องคือว่ามันมันแท้นี่ล่ะเบาะ หือ นางรถ โอ๊ย บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย คันแม่นปิ้งปลาเอาขี้เถ้าใส่ไปนี่บ่สุกแล้วปลาน่ะ ใช่เลย คือว่าล่ะบ่เคยผิงไฟเพิ่นร้อน อ้าว ดำปื้อปื้อ จักสิแซ่บจักสินัวว่าสิเอาคักคักคือว่าบ่แซ่บบัดนี้ โอ๊ย อื้อ สุดท้ายไฟก็มอด อันนี้ก็ดำปื้อปื้อ โอ๊ย บ่แซ่บบ่นัวดอกพี่น้องเอ้ย พู้ สบายดีเทื่อที่สอง สวัสดีเทื่อที่สอง มื้อนี้ก็บ่มีเวียกมีงานพิสัง คิดอยากแต่แนวแบบนี้พี่น้องของแห้งๆ โอ๊ยขออนุญาตเด้อ สิพามากินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนพี่น้อง นี่ แซ่บๆกันเลย อันนี้ก็ร้อน ข้าวก็ร้อน ส่ำสิแซ่บพี่น้องลองเบิ่งอะกินนำกัน มือก็มันหน่อยหนึ่งเพราะเราบายไส้กรอก ก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องก็สิบายให้กินบายให้เบิ่งพี่น้อง พัว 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 <laughs> พัว โอ๊ย มีขี้เถ้านำเดะ ขี้เถ้าก็กินมันจั่งแซ่บ เราก็ยัดไปนี่แหละพี่น้อง ยัดเข้า เออ ห่อไว้นี่แล้วก็ยัดเข้าปาก อืม แซ่บ บ่ได้หวานนะ พอดี แซ่บแซ่บ คิดอยากพี่น้อง แล้วกินแบบนี้ก็ ก็แซ่บ พู้ มาเด้อเจ้าผู้เจ้าคนมากินนำกัน อืม ถ้าแบบแซ่บแท้พี่น้อง อืม ข้าวร้อนร้อน อันนี้ก็ร้อน บ่มีแจ่วมีหยังดอก ความมันแซ่บ อือฮึ แซ่บ หนาวคือเก่า อยู่คือเก่า หนาวคือเก่า เอาข้าวอีกก่อนคือแซ่บพี่น้อง ข้าวก็ข้าวกอคอพู้นน่ะ จะกอหยังแล้วก็กอขอนี่นะ สิมาเนียงข้าวให้เบิ่งอีก ความมันเป็นตาแซ่บตานัวพี่น้องเอ้ย คิดอยากก็มากิน คิดอยากแบบนี้ แบบเราเข้ากับอากาศหนาวๆหั้นนะ อืม สำหรับว่าแซ่บแท้แบบนี้นะ กล้องก็มืด อืม แซ่บ กินยามใดแซ่บยามนั้น กินแบบนี้ มักแบบนี้ เราเลยกินแบบนี้นะพี่น้อง คือกับตอนนาตาลีอยู่ อั่น ทำงานอยู่ อั่น อยู่กรุงเทพหั้นแหละ อันนั้นก็กิน แต่ผัดกะเพรา นาตาลีน่ะมัก อั่น อยู่กรุงเทพน่ะ มักไปนั่งเรือ ม่วนพี่น้อง มันก็ไปผู้เดียวนั่นล่ะ บ่ได้มีหมู่มีคู่ดอก เออ นั่งเรือมีหมู่อยู่ เพราะเราย้าน ยังบ่จักทางปานใด นั่งรถเมล์เนาะ ไปผู้เดียว เพราะมีพี่น้องอยู่ไสไผก็นำไปจนเห็นพี่น้อง นำไป จนพ้อจนเห็น เขาก็ว่านาตาลีมันคือเก่งแท้ ก็พอได้อยู่ มักนั่งรถ <coughs> มัก มักเบิ่งวิว มักเบิ่ง มักเบิ่ง มักชม อั่น บรรยากาศเมืองเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้อง มักชม ชมวิวไป อั่น นาตาลีสิมักเบิ่งแถวแถว อั่น แถวแถวเยาวราช อืม มันเป็น เป็นตาเบิ่ง รถติดก็บ่ได้ร้ายเดะ ม่วนไปแบบหนึ่งรถติดก็ เรา เราก็สิได้เบิ่งวิว เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ รู้บ่ว่าลงรถ ไปซื้อเป๊ปซี่น้ำแข็งกินน่ะแซ่บแซ่บพี่น้องซื้อกินในร้าน ร้านค้าขายปากซอยน่ะ แซ่บบัดแซ่บแท้ดูดกับร้อนห้องเบิดก่อน อืม หวานจ๊วยๆอะดูดกินน่ะ ลางเทื่อก็พี่น้องเพิ่นอยู่แถว ๆ อั่น ใกล้ใกล้สลัม เราก็ย่างผ่านสลัมไป นาตาลีก็มักมักชอบชอบพี่น้อง อั่น ผ่านสลัมบ่อนเพิ่น เพิ่นอยู่เนาะ สลัมเขาเจ้าอยู่มันก็บ่แม่นคนทุกข์พี่น้องก็คน คนมั่งคนมีคนร่ำคนรวยนั่นแหละ เป็นตาอยู่เพิ่นอยู่น่ะ เราย่างเข้าไปสิมีเสียงนก ลางเทื่อก็ย่างเข้าไปฮอดบ่อนใดบ่อนหนึ่งก็มีเสียงด่า <laughs> มีเสียงด่า มีเสียงเว้า บะเล่อ บะโลงโปงเปงตามประสาคนในสลัมล่ะ อานาตาลีละมักแบบนั้นมักฟังมักเว้า ลางเทื่อก็ลางเทื่อก็มีเสียงนก เขาเจ้าขังในตุ้มเดะ ห้อยหน้าบ้าน ร้องจุกจิกจุกจิกนกกระแทนหอนบ่มันเป็นหอนนะ ลางเทื่อก็สิมีเสียง อั่น ตามประสาคนในสลัมน่ะ นา นาตาลีก็มักเบิ่งมักชมเนาะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเราถ่ายคลิปก็คือสิม่วน มัก มักเบิ่ง ม่วนแบบหนึ่ง หือ อุ๊ย ถ้ามันอิ่มคักอิ่มแน่แท้ หากคันนั่งรถบ่ออน่ะเมา เมา เมาถ้าเมาเหล้าโท <coughs> นั่งรถเมล์ธรรมดาบ่เมานะ โอ้ อั่น เห็นว่าเมาเมาจั่งซี้ก็ เห็นว่าเมาเมาแนวนี้ก็ได้ ได้นั่งเบิดแล้วเด้อพี่น้อง อั่น รถไฟนั่น ทั้งข้างบน รถไฟอิหยัง อันอยู่ในข้างบนเอิ้นรถไฟอิหยังพี่น้องบ่จัก นางก็ได้นั่งแล้วได หลงหน้าหลงหลัง <laughs> มาบ่ฮอดห้องหลงหน้าหลงหลัง <laughs> แนม แนมเบิ่งหม้องใดก็คือจะว่าบ่อนเราลง แนมหม้องใดก็คือจะว่าบ่อนเราสิลง พาแล้วไปลงแล้วย่างมาว่าจนเมื่อย เออ รถไฟ ที เอฟ ซะบ่ เว้าก็บ่เป็น อันใต้ดินนั่นก็ได้นั่งพี่น้อง รถไฟใต้ดินน่ะก็ได้นั่ง โอ๊ย ความว่าม่วนเนาะ หากนางย้าน นางย้านขี้ดินดุใส่หัว <laughs> นางคิดย้าน คือย้านมันลุอ้าลงหั้นนะพี่น้อง อันลงไปนั่นก็เลิกๆเนาะพี่น้องเนาะ เลิกเลิกลงไปนั่นแม่นมันตื้นเด้พี่น้องเอ้ย เลิกหั้นแหละ ตั้งเท่าใดแม่นเป็นกิโลพู้นพี่น้อง เป็นกิโลลงไปเนาะ เสาไฟแรงสูงยาวยาวนั่นสุดซั่วเลยพี่น้อง โอ๊ย เลิกนั่นล่ะ สามชั้นเนาะ ลงไปทางลุ่มเป็นสาม สามชั้นเลย ป๊า ธรรมดามันจะควรไฟ ลงไปผัดเย็นเย็นเด้พี่น้องเนาะ คืออยู่เรือนเรานี่แหละ คืออยู่เทิงๆนี่แหละ ยังได้นั่งเบิดแล้ว อืม เห็นว่าเมาก็ได้นั่ง หากนั่งรถไฟนี่บ่ได้เมาได้พี่น้อง เห็นโห้ยๆไป ลางเทื่อขึ้น ขึ้นบ่ถูกทางรถไฟใต้ดินก็จับไปได้จากหัว ว่าจะขึ้นฝั่งนี้ผัดไปโปโลฝั่งนั้นหั้นนะพี่น้อง เราก็ข้ามมาคือเก่า นาตาลีมักนั่ง มันไว ขึ้นปั๊บแล้วก็ไปปั๊บโลดเนาะพี่น้อง เอาล่ะค่ะพี่น้องเว้าพื้นให้ฟัง คันบ่ลืมก็สิเว้าต่ออีกว่าพื้นจั่งซี้ของไทยก็ม่วนอยู่ได้แต่กี้แต่ก่อนพี่น้อง ก็เป็นตาม่วนเป็นตาฟังเป็นตาเว้าเป็นตาฟังอยู่ ลางเทื่อก็สิเว้าสู่ฟังมื้อหน้ามื้อใน มื้อนี้ยังบ่ได้ล้างหน้าล้างตาพี่น้องก็อย่าบ่ว่ากันเด้อ ก็ขอบุญขอบคุณหลาย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อนยามมื้อเช้าพามากินห่อ มันบ่แม่นห่อส้ม ไส้กรอก ปิ้งกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนก็ความว่าแซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วเดะคนแซ่บ เข้ากับอากาศหนาวเนาะ สบายดี ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่คอมเมนต์ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีพี่น้อง ที่อดเบิ่งอดชมนั่นล่ะก็ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ติชมได้เด้อพี่น้อง